สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่เปิดบ้านใหม่คาปิบารา พร้อมต้อนรับสมาชิกใหม่ 5 ชนิด วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 สวนสัตว์เชียงใหม่ จัดกิจกรรม เปิดบ้านใหม่คาปิบารา เปิดพื้นที่จัดแสดงใหม่ที่กว้างขวางร่มรื่น และได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับพฤติกรรม ตามธรรมชาติของคาปิบารา พร้อมเปิดตัวสมาชิกใหม่ล่าสุดลูกคาปิบาราสุดน่ารักจำนวน 5 ตัวที่พร้อมออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดจัดเต็มชุดขันโตกอาหารโปรดภายในบ้านใหม่ อย่างอบอุ่น และยังมีการเปิดตัวลูกสัตว์เกิดใหม่อีก 5 ชนิด พร้อมเชิญชวนร่วมมอกิจกรรม ตามล่าหาลูกสัตว์ตัวน้อย Baby 5 New Baby CM สุ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดเผยต้องการมอบประสบการณ์ความสุขสนุกสนาน และเป็นความทรงจำที่ดี ให้กับทุกครอบครัวที่มาเยี่ยมชมที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ แต่ยังเป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถเชื่อมโยงกับสัตว์เรียนรู้ และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และในโอกาสนี้สวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญชวนประชาชนทุกท่านร่วมกิจกรรมระหว่างช่วงวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 16 มิถุนายน 2568 เพื่อส่งมอบความสุขความอบอุ่น และความทรงจำดีๆ กับนักท่องเที่ยวทุกคนลุ้นรับรางวัลพิเศษมากมาย จากทางสวนสัตว์เชียงใหม่ 48 ชิ้น ต่อวันสำหรับผู้สะสมแต้มครบ 48 ท่านแรกกับกิจตามล่าหาลูกสัตว์ตัวน้อย Baby 5 New Baby CM สู่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมผ่าน LINE Official Account ของสวนสัตว์เชียงใหม่ ด้วยการสแกน QR Code สะสมแต้ม จาก 5 จุดได้แก่ 1 แพะแคระ2 คาปิบารา 3 ค่าง 544 เพนกวินและ 5 จิงโจ้แดงเมื่อสะสมครบแล้ว สามารถนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับของรางวัลพิเศษ ภายในงานและยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมาย เช่น เด็กอายุไม่เกิน 12 ปีเข้าสวนสัตว์ฟรี เฉพาะบัตรผ่านประตูสวนสัตว์ 3 มิถุนายน 2568 เท่านั้น ป้อนอาหารฮิปโปโปเตมัสกวางและช้างเอเชีย ถ่ายภาพกับนกแก้วซันคอนัวและม้าแคระเชตแลนด์ เพลิดเพลินกับอาหารจากโซนฟู้ดทรัค เรียนรู้กับกิจกรรม Learn to Play ทัวร์หลังบ้าน Feeding Penguin และพิเศษสุดกับกิจกรรมใหม่ล่าสุดทัวร์หลังบ้าน Feeding Lemur เริ่ม 3 มิถุนายนนี้ทุกวันอังคาร ถึงวันศุกร์เวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.สวนสัตว์เชียงใหม่ไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และแหล่งเรียนรู้สำคัญของภาคเหนือแต่ยังเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของผู้คนทุกเพศทุกวัยในปีนี้สวนสัตว์ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ของการเริ่มต้นบทใหม่แห่งความสุขรอยยิ้ม และความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์อีกครั้ง และมาใช้เวลาร่วมกันในวันเกิดของสวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์แห่งความสุข Zoo of Happiness
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อไเข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นอากาศ
เชิญชวนนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับและพี่น้องประชาชนเด็กและเยาวชนและครอบครัวนะครับ มาเช็คอินนะครับกับสัตว์ ใหม่ น้องๆสัตว์ใหม่เล็กๆเนี่ย5ชนิดนะครับในสวนสัตว์เชียงใหม่ ท่านจะสามารถเช็คอินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าครบ 5 ชนิดเนี่ยก็ไปรับรางวัลได้นะครับที่จุด Welcome Center เรียนเชิญนะครับตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับจนถึงวันที่ 16 นะครับมิถุนายน 2568 นะครับซึ่งเป็นวันครบรอบ 48